เดี๋ยวไปไปดูห้องน้ำข้างล่างบ้านนะ ของบ้านป้าเอนะแป๊บนึงนะ โหอันนี้เอาไว้ สำหรับแขกที่มาซ้อมเปตองเลยนะครับ
มียังไง
อาบน้ำด้วยนะข้างบนนะ ไอห้องนู้นไม่ใช่ข้างบนห้องเดียวกันเนี่ยแหละนะแบ่งตอนแรกพ่อว่าจะไม่เข้านะแต่เขาบอกว่ามันมีแอบหลุมอยู่นี้
ลองให้ช่างหัดทำแบบนี้
เจ๋งเจ๋งอ๋อนี้เป็นไอเดียของเจ้าของบ้านใช่ไหม
ใช่แต่หลุมนี่โดย
<laughs>
ว้า
ทั่วไปเขาจะทำติดฝาผนังเพราะว่า
ว
ต้องทะเลาะกับช่างไหมเนี่ยหลุมเนี่ย
มันจะมี ได้อยู่เขาลองทำให้
โอเคสวยมากเลยครับ
แต่ถ้าหลุมจริงๆโดยทั่วไปมันจะติดฝาผนังแล้วเนื้อที่มันจะพอแต่อันนี้อันนี้เราบีบช่างว่าเขาจะทำได้ไหมสำหรับแค่ตัวกั้น
เออเออใช่มันจะ โอ้เท่ากับติดไอ้กระเบื้องสองฝั่งเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้มี
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไม่ต้องหาซื้อที่
เนี่ย เออเจ๋งเลยครับ เนี่ยแหละเราต้องการแค่เนี่ยแหละห้องน้ำมีที่วางนี่นะนี่ไอเดียดีมากเลย
คิดดูว่าโถส้วมผู้ชาย
หนูจะไปจับลูก
โถส้วมผู้ชายจำเป็นไหม
พอออกมาก็เป็นสนามเปตองเลย โถส้วมผู้ชายไม่จำเป็นนะครับ
แต่ทีนี้ถ้า
แต่มีใช่ไหม
ไม่มี